มีบางช่วงในชีวิต ที่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า พร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในใจ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีลมหายใจ แต่เพราะเราไม่แน่ใจว่ายังมีเหตุผลอะไรให้ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอีกหรือไม่ หลายคนใช้ชีวิตไปตามหน้าที่ ทำงาน ทำตามความคาดหวัง รับบทบาทที่สังคมมอบให้ แต่ลึกลงไปข้างใน กลับรู้สึกว่างเปล่า เหนื่อยล้า และสับสน เหมือนกำลังเดินอยู่บนถนนที่ไม่รู้ปลายทาง ยิ่งเดิน ยิ่งไกลจากตัวเอง ความเจ็บปวดของมนุษย์ในยุคนี้ ไม่ใช่การไม่มีอะไรเลย แต่คือการมีทุกอย่าง และยังรู้สึกว่ามันไม่พอ เรามีข้อมูลมากขึ้น มีโอกาสมากขึ้น แต่กลับไม่รู้ว่าโอกาสไหนคือของเรา ไม่รู้ว่าควรใช้ชีวิตเพื่ออะไร และไม่แน่ใจว่าเส้นทางที่กำลังเดินอยู่นั้น จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ หรือเพียงพาเราไปสู่ความเหนื่อยล้าที่มากกว่าเดิม บางคนโทษตัวเองว่าไม่เก่งพอ บางคนโทษโชคชะตา บางคนโทษโลกว่าไม่ยุติธรรม แต่แท้จริงแล้ว ความเจ็บปวดส่วนใหญ่มิได้เกิดจากการล้มเหลว หากเกิดจากการไม่เข้าใจตนเอง และไม่รู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไร เราถูกสอนให้แข่งขัน ถูกสอนให้รีบ ถูกสอนให้ไปให้ถึง แต่แทบไม่มีใครสอนเราว่า ก่อนจะไปถึงจุดหมาย เราควรถามตัวเองก่อนว่า จุดหมายนั้นใช่ของเราหรือไม่ ในฐานะนักจิตวิทยา ผมพบว่าคนจำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดความสามารถ แต่ล้มเหลวเพราะใช้พลังชีวิตไปกับเส้นทางที่ไม่สอดคล้องกับหัวใจ และในฐานะนักปรัชญา ผมเรียนรู้ว่า มนุษย์จะไม่มีวันสงบ หากยังไม่เข้าใจความจริงพื้นฐานของตนเอง ข่าวดีคือ ความสับสน ความเหนื่อยล้า และความรู้สึกติดอยู่กับที่ ไม่ใช่สัญญาณว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังตื่นรู้ คุณเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต เริ่มไม่ยอมรับคำตอบง่ายๆ และเริ่มโหยหาความหมายที่ลึกกว่านั้น การพัฒนาตนเองที่แท้จริง ไม่ใช่การเร่งให้ตัวเองเก่งขึ้นเร็วขึ้น ไม่ใช่การเปรียบเทียบกับใคร และไม่ใช่การกดดันตนเองให้สมบูรณ์แบบ แต่มันคือการกลับมาจัดระเบียบภายใน ก่อนจะออกไปจัดการโลกภายนอก บทความและวิดีโอชิ้นนี้ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสอนคุณให้รวยเร็ว หรือประสบความสำเร็จแบบฉาบฉวย แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อชวนคุณหยุด หายใจ และมองชีวิตของตัวเองอย่างซื่อสัตย์ เราจะพาคุณเดินผ่าน 5 กฎทองคำเพื่อพัฒนาตนเองให้สำเร็จ ไม่ใช่ในฐานะสูตรลัด แต่ในฐานะหลักชีวิตที่ผ่านการกลั่นจากประสบการณ์มนุษย์ ทั้งในทางจิตวิทยา ปรัชญา และความจริงของชีวิต กฎเหล่านี้ไม่หวือหวา ไม่ตะโกน ไม่เร่งเร้า แต่มันมีพลังเงียบ พลังที่ค่อยๆ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนการตัดสินใจ และเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง หากคุณกำลังเหนื่อย หากคุณรู้สึกว่าพยายามมากแล้วแต่ยังไม่ถึงไหน หากคุณเริ่มสงสัยว่าความสำเร็จที่วิ่งตามอยู่นั้น อาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิต ขอให้คุณฟังต่อไปอย่างช้าๆ เพราะบางครั้ง แสงสว่างไม่ได้มาจากการเดินเร็วขึ้น แต่มาจากการหยุด แล้วหันกลับมามองภายในอย่างกล้าหาญ จากจุดนี้เราจะเริ่มต้นด้วยกฎข้อแรก กฎที่เรียบง่ายที่สุด แต่ถูกมองข้ามมากที่สุด และเป็นรากฐานของทุกความสำเร็จบนโลกใบนี้ การรู้จักตนเอง
ข้อที่ 1 การรู้จักตนเอง จุดเริ่มต้นของการไม่หลงทาง มนุษย์จำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะเดินช้า แต่ล้มเหลวเพราะเดินเร็วในทิศทางที่ไม่ใช่ของตนเอง เราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเสียงมากมาย เสียงของครอบครัว สังคม ความคาดหวัง และความสำเร็จที่คนอื่นนิยาม จนในที่สุด เสียงที่เบาที่สุดกลับเป็นเสียงของหัวใจตัวเอง และเมื่อเราไม่ได้ยินเสียงนั้น การตัดสินใจทุกอย่างจึงเต็มไปด้วยความลังเล ความเหนื่อยล้า และความรู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นของเรา ในทางจิตวิทยา การไม่รู้จักตนเองทำให้มนุษย์ใช้ชีวิตในโหมด ตอบสนอง มากกว่าเลือกสรร เราตอบสนองต่อแรงกดดัน ตอบสนองต่อคำชม คำตำหนิ ตอบสนองต่อความกลัวว่าจะไม่ดีพอ แต่ไม่เคยได้ใช้ชีวิตจากความเข้าใจภายในอย่างแท้จริง นักจิตวิทยามองว่า ความขัดแย้งภายในใจส่วนใหญ่ เกิดจากการที่ตัวตนที่เราเป็น ไม่สอดคล้องกับตัวตนที่เราพยายามเป็น ยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อย ยิ่งหนียิ่งสับสน ขณะที่ในทางปรัชญาชีวิต การรู้จักตนเองไม่ใช่เรื่องของการตั้งคำถามว่า ฉันเก่งอะไร แต่คือการถามว่า อะไรทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ได้อย่างไม่ทรยศต่อตนเอง ปรัชญาชีวิตสอนเราว่า คนที่ไม่รู้ว่าตนเองให้คุณค่าอะไร จะถูกโลกภายนอกกำหนดทิศทางให้เสมอ และเมื่อวันหนึ่งประสบความสำเร็จ เขาอาจพบว่าตนเองยืนอยู่บนยอดเขาที่ไม่เคยอยากปีนขึ้นมาตั้งแต่แรก ลองนึกถึงคนทำงานคนหนึ่ง เขาเลือกอาชีพที่ดูมั่นคง รายได้ดี เป็นที่ยอมรับ แต่ทุกเช้าเขาตื่นมาด้วยความรู้สึกอึดอัด ไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เพราะงานนั้นไม่สอดคล้องกับคุณค่าภายในของเขา เขาไม่เคยถามตัวเองว่า เขาให้คุณค่าอะไรกับชีวิต เขาต้องการเติบโตแบบไหน เขายอมแลกอะไร และไม่ยอมแลกอะไรเด็ดขาด เมื่อเวลาผ่านไป ความสำเร็จภายนอกจึงไม่สามารถชดเชยความว่างเปล่าภายในได้ การรู้จักตนเองจึงไม่ใช่การนั่งคิดเล่น ๆ แต่คือกระบวนการซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างลึกซึ้ง ยอมรับทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน ยอมรับทั้งความปรารถนาและความกลัว โดยไม่ตัดสิน ไม่หลอกตัวเอง และเมื่อเรารู้จักตนเองมากพอ สิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ นั่นคือ เราจะหยุดอิจฉาเส้นทางของคนอื่น เพราะเราเริ่มเคารพเส้นทางของตัวเอง สิ่งที่ต้องทำจากกฎข้อนี้ไม่ได้ซับซ้อน แต่ต้องจริงจัง 1. หยุดถามว่าควรเป็นอะไร แล้วเริ่มถามว่า ฉันเป็นใครเมื่อไม่มีใครมองอยู่ 2. สังเกตพลังชีวิตของตนเอง อะไรทำแล้วรู้สึกมีชีวิต และอะไรทำแล้วรู้สึกถูกบั่นทอน แม้จะดูประสบความสำเร็จ 3. เขียนคุณค่าชีวิตของตนเองออกมาอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องสวย ไม่ต้องถูกต้อง แต่ต้องซื่อสัตย์ เมื่อคุณรู้จักตนเอง คุณอาจไม่ได้เดินเร็วขึ้น แต่คุณจะไม่หลงทางอีกต่อไป และนี่คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดของความสำเร็จทุกแบบในชีวิต
ข้อที่ 2 เป้าหมายที่มีความหมาย เมื่อชีวิตต้องการทิศไม่ใช่แค่ความเร็ว มนุษย์จำนวนมากในโลกยุคนี้ ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างช้าเกินไป แต่ใช้ชีวิตเร็วเกินไป เร็วโดยไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน เราถูกกระตุ้นให้รีบสำเร็จ รีบมี รีบเป็น จนลืมถามคำถามพื้นฐานที่สุดว่า เรากำลังเร่งไปเพื่ออะไร ความเจ็บปวดของคนจำนวนไม่น้อย ไม่ได้เกิดจากการไม่มีเป้าหมาย แต่เกิดจากการมีเป้าหมายที่ไม่ใช่ของตนเอง เป้าหมายที่สังคมยื่นให้ เป้าหมายที่ดูดีในสายตาคนอื่น แต่กลับว่างเปล่าในหัวใจของผู้เดินตามมัน ในทางจิตวิทยา เป้าหมายที่ไม่มีความหมายภายใน จะสร้างแรงขับได้เพียงระยะสั้น มันอาจผลักดันเราได้ด้วยความกลัว กลัวจน กลัวด้อยค่า กลัวตามคนอื่นไม่ทัน แต่แรงขับจากความกลัวไม่เคยพาใครไปสู่ความสงบ นักจิตวิทยาพบว่า มนุษย์จะมีพลังใจที่มั่นคงที่สุด เมื่อเป้าหมายของเขาสอดคล้องกับคุณค่าและตัวตนภายใน ไม่ใช่เพียงรางวัลภายนอก เมื่อเป้าหมายมีความหมาย ความเหนื่อยจะไม่ทำให้เราหยุด แต่จะทำให้เราเติบโต ในเชิงปรัชญา เป้าหมายไม่ใช่เส้นชัย แต่คือทิศทางของชีวิต มันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องจริง และเมื่อทิศถูกต้อง แม้ก้าวจะช้า ชีวิตก็ไม่หลงทาง ปรัชญาชีวิตเตือนเราเสมอว่า คนที่ไม่เลือกทิศ สุดท้ายจะถูกความเร็วของโลก ลากไปในทางที่ตนไม่เคยตั้งใจ ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่ตั้งเป้าหมายอยากประสบความสำเร็จ อยากมีชื่อเสียง อยากมีรายได้สูง เขาทำงานหนักไม่เคยหยุด แต่ทุกครั้งที่บรรลุเป้าหมายหนึ่ง เขากลับรู้สึกว่างเปล่า และต้องตั้งเป้าใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพื่อกลบความรู้สึกนั้น ปัญหาไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งพอ แต่เพราะเขาไม่เคยถามตัวเองว่า ความสำเร็จแบบไหนที่เขาอยากตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตกับมันทุกวัน เป้าหมายที่ดีไม่ใช่เป้าหมายที่ทำให้เราดูเหนือกว่าใคร แต่คือเป้าหมายที่ทำให้เรายังเคารพตัวเองได้ แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น เมื่อเป้าหมายเชื่อมโยงกับความหมาย ชีวิตจะไม่ต้องเร่ง แต่จะมั่นคง ไม่ต้องแข่ง แต่จะชัดเจน สิ่งที่ต้องทำจากกฎข้อนี้คือการหยุดและทบทวนอย่างซื่อสัตย์ 1. แยกให้ออกว่า อะไรคือเป้าหมายที่เราต้องการ และอะไรคือเป้าหมายที่เรากลัวจะไม่มี 2. ถามตัวเองให้ลึกว่า หากไม่มีใครยกย่อง หากไม่มีใครเห็น เป้าหมายนี้ยังมีค่าพอให้เราลงมือทำหรือไม่ 3. ปรับเป้าหมายให้เชื่อมกับคุณค่าชีวิต ไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ แต่รวมถึงวิธีการเดินทางไปสู่มัน เมื่อเป้าหมายมีความหมาย ชีวิตจะไม่จำเป็นต้องเร่ง แต่ทุกก้าวจะมีทิศ และนั่นคือความสำเร็จที่ไม่ทำให้เราหลงทางจากตัวเองอีกเลย
ข้อที่ 3 วินัยภายใน พลังเงียบที่เปลี่ยนชะตาชีวิต ชีวิตของคนส่วนใหญ่ไม่ได้พังทลายเพราะการตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่มักเปลี่ยนทิศทางจากการละเลยสิ่งเล็กๆ ในทุกวัน เรามักรอให้รู้สึกพร้อม รอแรงบันดาลใจ รอวันที่ใจอยากทำ แต่ชีวิตไม่เคยรอเราให้พร้อมจริง ๆ วินัยจึงไม่ใช่เรื่องของความแข็งกระด้าง ไม่ใช่การบังคับตนเองให้ทน แต่คือการดูแลตัวเองอย่างลึกซึ้ง ในวันที่อารมณ์ไม่เป็นใจ ในวันที่ไม่มีใครคอยกระตุ้น ในทางจิตวิทยา แรงบันดาลใจเป็นพลังที่ไม่เสถียร มันขึ้นกับอารมณ์ สภาพแวดล้อม และคำชม แต่วินัยภายใน คือโครงสร้างของจิตใจที่ช่วยให้เราลงมือทำแม้ในวันที่ไม่อยาก นักจิตวิทยาพบว่า มนุษย์ที่มีวินัยไม่ได้มีพลังใจมากกว่าคนอื่น แต่มีระบบชีวิตที่ช่วยลดการใช้พลังใจ พวกเขาไม่ต้องต่อสู้กับตัวเองทุกวัน เพราะได้ออกแบบชีวิตให้การทำสิ่งสำคัญกลายเป็นเรื่องธรรมดา ในมุมมองทางปรัชญา
วินัยไม่ใช่ศัตรูของอิสรภาพ แต่มันคือรากของอิสรภาพ
คนที่ไม่มีวินัยจะตกเป็นทาสของอารมณ์ ความอยาก และความผัดวันประกันพรุ่ง ขณะที่คนมีวินัยอาจดูเหมือนถูกจำกัด แต่แท้จริงแล้ว เขาเป็นคนที่เลือกชีวิตของตนเองได้มากที่สุด ลองนึกถึงคนสองคน คนหนึ่งรอให้รู้สึกมีแรงค่อยออกกำลังกาย ค่อยอ่านหนังสือ ค่อยพัฒนาตัวเอง อีกคนหนึ่งกำหนดเวลาชัดเจน แม้วันไหนจะเหนื่อย เขาก็ทำเพียงเล็กน้อย แต่ไม่เคยหยุด ผ่านไปหลายปี ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ความเก่ง แต่อยู่ที่ตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเงียบๆ จากการกระทำเล็กๆ ที่สม่ำเสมอ วินัยภายในทำงานอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชื่นชม แต่ผลลัพธ์ของมันดังเกินกว่าจะมองข้าม หลายคนเข้าใจผิดว่า วินัยคือการกดข่มความสุข แต่ในความเป็นจริง วินัยคือการเลือกความสุขระยะยาว เหนือความสบายระยะสั้น เมื่อเรามีวินัย เราจะไม่ต้องใช้พลังใจจำนวนมาก เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดซ้ำ เราจะไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเองบ่อยๆ และเราจะเริ่มเชื่อใจตัวเองมากขึ้น สิ่งที่ต้องทำจากกฎข้อนี้ไม่ได้ยาก แต่ต้องสม่ำเสมอ 1. เลือกสร้างวินัยเพียงอย่างเดียวในช่วงแรก อย่าพยายามเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบในคราวเดียว 2. ออกแบบสิ่งแวดล้อมให้สนับสนุนพฤติกรรมที่คุณต้องการ ลดสิ่งล่อใจ แทนที่จะโทษตัวเอง 3. ทำในระดับที่เล็กพอ จนคุณไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ ความยิ่งใหญ่เกิดจากความเล็กที่ไม่หยุด เมื่อวินัยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คุณจะไม่รู้สึกว่ากำลังฝืน แต่จะรู้สึกว่ากำลังดูแลตัวเอง และพลังเงียบนี้เองจะค่อยๆ เปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณ โดยที่คุณแทบไม่ทันรู้ตัว
ข้อที่ 4 การเรียนรู้ตลอดชีวิต ปัญญาที่เติบโตไปพร้อมความถ่อมตน มีคนจำนวนไม่น้อยหยุดเติบโต ไม่ใช่เพราะขาดโอกาส แต่เพราะเชื่อว่าตนเองรู้มากพอแล้ว ช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มปิดใจเรียนรู้ มักไม่ใช่ตอนที่ล้มเหลว แต่เป็นตอนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง และความสำเร็จนั้นทำให้เราหลงลืมความไม่รู้ของตนเอง ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เราเคยรู้อาจไม่ผิด แต่ไม่พออีกต่อไป การหยุดเรียนรู้จึงไม่ใช่การยืนอยู่กับที่ แต่คือการถอยหลังอย่างเงียบๆ ในทางจิตวิทยา การเรียนรู้ตลอดชีวิต เชื่อมโยงกับทัศนคติที่เรียกว่า การเติบโตทางความคิด คือความเชื่อว่า ความสามารถของมนุษย์สามารถพัฒนาได้ ผ่านการเรียนรู้และประสบการณ์ ผู้ที่มีทัศนคตินี้จะไม่กลัวความผิดพลาด เพราะมองความผิดพลาดเป็นข้อมูล ไม่ใช่คำตัดสิน เขาไม่อายที่จะถาม ไม่อายที่จะเริ่มใหม่ และไม่กลัวที่จะยอมรับว่า ฉันยังไม่รู้ ในเชิงปรัชญา ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้วัดจากจำนวนความรู้ แต่วัดจากระดับความถ่อมตน คนที่คิดว่าตนรู้มาก มักปิดประตูการเรียนรู้ ขณะที่คนมีปัญญาจะยืนอยู่หน้าประตูนั้นเสมอ พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ ปรัชญาโบราณสอนว่า ความรู้ที่ไม่เติบโต จะกลายเป็นกรงขังเจ้าของมันเอง และเมื่อมนุษย์ยึดติดกับความคิดเดิม เขาจะไม่สามารถมองโลกอย่างที่โลกเป็นจริงได้ ลองนึกถึงคนทำงานคนหนึ่งที่เคยประสบความสำเร็จในอดีต เขายึดวิธีเดิม ใช้ความรู้ชุดเดิม และเชื่อว่านั่นเพียงพอ ในขณะที่โลกเปลี่ยน ทักษะใหม่เกิดขึ้น ความต้องการใหม่เกิดขึ้น เขากลับเริ่มรู้สึกว่าตนเองตามไม่ทัน ในทางตรงกันข้าม อีกคนหนึ่งอาจไม่ได้เก่งที่สุด แต่เขาเปิดใจเรียนรู้เสมอ ฟังคนที่อายุน้อยกว่า ยอมรับว่าโลกไม่ได้หมุนรอบประสบการณ์ของตน เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับปรับตัวได้ดี และเติบโตอย่างมั่นคง การเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงไม่ใช่การสะสมข้อมูล แต่คือท่าทีต่อโลก ท่าทีที่ยอมรับว่า โลกกว้างกว่าความคิดของเราเสมอ สิ่งที่ต้องทำจากกฎข้อนี้คือ การฝึกความถ่อมตนทางปัญญา 1. ตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมของตนเอง ไม่ใช่เพื่อปฏิเสธ แต่เพื่อทำความเข้าใจให้ลึกขึ้น 2. เรียนรู้จากคนทุกระดับ ทั้งจากหนังสือ ประสบการณ์ และจากความผิดพลาดของตนเอง 3. แยกคุณค่าของตนเอง ออกจากความรู้ที่มี คุณค่าของคุณไม่ลดลง เพียงเพราะคุณยังไม่รู้บางเรื่อง เมื่อคุณเปิดใจเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ปัญญาจะค่อยๆเติบโต พร้อมกับความอ่อนโยนต่อโลก และความสงบภายในใจ เพราะคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่ไม่หยุดเติบโต แม้ในวันที่โลกเปลี่ยนไปมากเพียงใด
ข้อที่ 5 ความอดทนและเวลา ศิลปะแห่งการรอคอยโดยไม่ยอมแพ้ สิ่งที่บั่นทอนจิตใจมนุษย์มากที่สุด ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความรู้สึกว่า พยายามแล้วแต่ยังไม่เห็นผล เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างดูเหมือนต้องเร็ว เร็วพอจะวัดผล เร็วพอจะอวด เร็วพอจะพิสูจน์คุณค่า และเมื่อผลลัพธ์ไม่มาในเวลาที่ใจต้องการ ความท้อแท้จึงแทรกซึมอย่างเงียบงัน หลายคนไม่ได้หยุดเดินเพราะหมดแรง แต่หยุดเพราะไม่เห็นสัญญาณว่าเส้นทางนี้จะพาไปถึงไหน ความไม่แน่นอนจึงกลายเป็นศัตรูที่ใหญ่กว่าความยากลำบาก ในทางจิตวิทยา มนุษย์มีแนวโน้มให้คุณค่ากับรางวัลระยะสั้นมากกว่าผลลัพธ์ระยะยาว สมองของเราถูกออกแบบมาให้หลีกเลี่ยงความเจ็บปวดทันที และแสวงหาความสบายอย่างรวดเร็ว นี่จึงเป็นเหตุผลว่า เหตุใดการรอคอยจึงรู้สึกยากกว่าการลงมือทำเสียอีก แต่ความอดทนที่แท้จริง ไม่ใช่การฝืนทนอย่างกัดฟัน มันคือการเข้าใจธรรมชาติของเวลา และยอมรับว่าการเติบโตของสิ่งสำคัญไม่เคยเร่งรีบ ในเชิงปรัชญา เวลาไม่ใช่ศัตรูของความสำเร็จ แต่เป็นองค์ประกอบของมัน ทุกสิ่งที่มีคุณค่าต้องการเวลาบ่มเพาะ เช่นเดียวกับปัญญา ความชำนาญ และความมั่นคงภายใน ปรัชญาชีวิตสอนเราว่า คนที่อดทนไม่ใช่คนที่รอเฉยๆ แต่คือคนที่ยังซื่อสัตย์กับการกระทำแม้ยังไม่เห็นผล เขาไม่ละทิ้งสิ่งที่ทำเพียงเพราะโลกยังไม่ตอบรับ ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่เริ่มพัฒนาทักษะใหม่ ในช่วงแรกเขาไม่เก่ง ไม่โดดเด่น และแทบไม่มีใครสนใจ หลายครั้งเขาตั้งคำถามกับตัวเองว่ากำลังเสียเวลาหรือไม่ แต่เขายังคงทำต่อไป อย่างเงียบๆ ปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อย เมื่อเวลาผ่านไป ทักษะนั้นเริ่มงอกงาม ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะเขาไม่หยุดในวันที่ยังไม่เห็นผล ความอดทนเช่นนี้ไม่สร้างความตื่นเต้น แต่สร้างรากฐาน และรากฐานนี่เองที่ทำให้ชีวิตไม่สั่นคลอน เมื่อเจอแรงกดดันในภายหลัง หลายคนเข้าใจผิดว่า ความสำเร็จเป็นเรื่องของจังหวะ แต่แท้จริงแล้วมันคือเรื่องของการอยู่ให้นานพอบนเส้นทางที่ถูกต้อง สิ่งที่ต้องทำจากกฎข้อนี้คือ การเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับเวลา 1. เลิกวัดคุณค่าของตนเองจากผลลัพธ์ระยะสั้น แล้วหันมาวัดจากความสม่ำเสมอในการลงมือทำ
2. แยกความล่าช้าออกจากความล้มเหลว การที่ผลยังไม่มา ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ทำไร้ค่า 3. สร้างพิธีกรรมเล็กๆ เพื่อยืนยันกับตัวเองว่า เรายังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ แม้จะยังไม่เห็นปลายทาง เมื่อคุณเข้าใจเวลา คุณจะไม่เร่ง เมื่อคุณอดทนอย่างมีสติ คุณจะไม่หลงทาง และเมื่อคุณไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จจะค่อยๆเดินมาหาคุณ ในเวลาที่เหมาะสมของมันเอง นี่คือศิลปะแห่งการรอคอย ไม่ใช่เพื่อให้โลกเปลี่ยน แต่เพื่อให้เราเติบโตพอที่จะรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่ใช่จำนวนกฎที่เราได้เรียนรู้ แต่คือความเงียบในใจที่เริ่มทำให้เราได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้นกว่าเดิม ตลอดทั้งบทความนี้ เราไม่ได้พูดถึงความสำเร็จในฐานะถ้วยรางวัล ไม่ได้พูดถึงการเอาชนะใคร และไม่ได้พูดถึงชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เราพูดถึงการกลับมาเป็นเจ้าของชีวิตของตนเอง อย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่างมีสติ และอย่างไม่ทรยศต่อตัวตนภายใน กฎทองคำทั้ง 5 ข้อไม่ได้แยกจากกัน แต่เชื่อมโยงกันเหมือนราก ลำต้น และกิ่งใบของต้นไม้ต้นเดียว การรู้จักตนเองคือราก หากรากไม่มั่นคง ต้นไม้จะโอนเอ็นตามแรงลมของโลก แต่เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใคร เราจะไม่สั่นคลอนง่ายๆ แม้โลกจะเปลี่ยนเร็วเพียงใด เป้าหมายที่มีความหมายคือทิศทางของการเติบโต มันทำให้เรารู้ว่า ควรใช้พลังชีวิตไปกับอะไร และควรปล่อยอะไรผ่านไป เมื่อทิศทางชัด ชีวิตไม่จำเป็นต้องเร่ง แต่จะมั่นคง วินัยภายในคือลำต้น มันไม่หวือหวา ไม่เรียกร้องความสนใจ แต่รองรับน้ำหนักของความฝันทั้งหมดโดยไม่ส่งเสียง วินัยทำให้เรากลายเป็นคนที่เชื่อใจได้ โดยเฉพาะในสายตาของตัวเอง การเรียนรู้ตลอดชีวิต คือกิ่งใบที่แผ่ขยาย เปิดรับแสง เปิดรับลม และเปิดรับความเปลี่ยนแปลง มันเตือนเราว่า ความไม่รู้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือประตูของปัญญา และความอดทนกับเวลา คือฤดูกาลที่สอนให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งมีจังหวะของมัน บางสิ่งต้องใช้เวลา ไม่ใช่เพราะเราช้า แต่เพราะชีวิตกำลังบ่มเพาะเรา เมื่อมองภาพรวม เราจะเห็นว่า การพัฒนาตนเองที่แท้จริง ไม่ใช่การเร่งเปลี่ยนชีวิต แต่คือการจัดความสัมพันธ์ของเรา กับตัวเอง กับเป้าหมาย กับการลงมือทำ กับความรู้ และกับเวลา หลายคนอาจยังรู้สึกว่า เส้นทางข้างหน้ายังไม่ชัด ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงไหน หรือจะสำเร็จเมื่อใด แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ความไม่ชัดเจนไม่ใช่ศัตรูของชีวิต มันคือพื้นที่ที่ทำให้เราซื่อสัตย์กับตัวเองได้มากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องมั่นใจทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งในทันที และคุณไม่จำเป็นต้องไปถึงเร็ว สิ่งเดียวที่สำคัญคือ คุณยังไม่หยุดเดิน และยังไม่ละทิ้งตัวเองระหว่างทาง ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่วันที่โลกยอมรับคุณ แต่คือวันที่คุณมองตัวเองในกระจก แล้วรู้สึกสงบ รู้สึกตรง แล้วรู้สึกว่าชีวิตที่กำลังใช้ เป็นชีวิตที่คุณเลือกเอง หากวันนี้คุณยังเหนื่อย ขอให้คุณพัก แต่ไม่ต้องถอย หากวันนี้คุณยังสับสน ขอให้ฟังหัวใจ ไม่ใช่เสียงรบกวนรอบตัว และหากวันนี้คุณยังไม่เห็นแสงสว่าง ขอให้คุณเชื่อว่า การเดินอย่างซื่อสัตย์คือแสงสว่างในตัวมันเอง จำไว้ว่า ชีวิตไม่ต้องการคนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่ต้องการคนที่เดินได้นานอย่างไม่หลงทาง ไม่แตกสลาย และไม่ทอดทิ้งคุณค่าภายใน หากคุณทำได้เพียงสิ่งเดียวจากทั้งหมดนี้ ขอให้คุณเลือกที่จะเคารพจังหวะชีวิตของตนเอง และดูแลใจของตัวเอง อย่างที่คุณดูแลสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เพราะเมื่อใจสงบ ทิศจะชัด และเมื่อทิศชัด ไม่ว่าเส้นทางจะยาวเพียงใด คุณจะเดินไปถึงด้วยความมั่นคง